กุดดีจะไม่กินยาพิษอะไรทั้งนั้น เพราะกุดดีไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างเดียว ผมไม่ยอมให้กุดดีต้องรับโทษอะไรแบบนี้แน่
แกกำลังขัดธรรมเนียมของบ้านทากูลแกจะต้องชดใช้
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นมันจะผิดหรือถูกก็ไม่สนผมรู้อย่างเดียวว่าผมจะต้องยืนข้างน้องสาวของผมเท่านั้นเอง ถ้าปรียมอยู่นี่เขาก็จะทำแบบเดียวกันนี่เหมือนกัน แค่ปรียมเขาตายไปแล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่ากุดดีไม่เคยมีพี่ชาย ผมยังไม่ตาย ผมจะยืนเคียงข้างปกป้องกุดดี
แกเป็นใครที่ได้ออกคำสั่ง กล้าดียังไง
ยากครับผมกล้าหาญมาโดยตลอดเลยแต่ผมไม่มีทาง ไม่มีทางยอมเห็นกฎที่จะเอาแต่เข้าข้างผู้ชายอย่างเดียว บ้านนี้เป็นของปูลานถากูลและผมถูกสอนมาว่าคนที่ยอมจำนนต่อความผิดคือคนที่ผิด ผิดมากกว่าคนที่ก่ออาชญากรรม เลิกไร้สาระได้แล้วเราไปไกลๆไปจากที่นี่ได้แล้ว
แกคิดผิดแล้วที่มาขวางทางฉันสตุวา ฮริยา คาริยา โดริยา จับมันเอาไว้แล้วก็พาไปจากที่นี่ซะ
อืม
นี่ปูชานมานี่ มานี่ ครับผม โอ้โอ้
ไม่นะปู
แกเป็นคนในครอบครัว ฉันเลยจะให้โอกาส
ไฟรักแดนเถื่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาที